เออมันทำให้เกิดสมาธิอย่างดีเลยนะนี่ลูก
ให้เกิดสมาธิอย่างดี
บอส เนี่ย อืม นี่แม่แม่ชอบเนี่ยแม่ชอบ เพราะว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องไม่ยากสำหรับเด็กเนี่ยถ้าเขาปัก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 เนี่ยเราก็สามารถทำได้นี่มามาจากตรงนี้เลยสะดึงก็ทำเองใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ยากครับ ครับ ครับ
นี่เขาเรียกสะดึง
ครับ
ค่ะ
ไม่ยากครับ คือเอามาอบรมแล้วก็เด็กเขาสามารถปฏิบัติได้เลย
อ๋อ อบรมด้วยกี่วันคะ
ครับอ่า
ปักอยากให้เขาปักผ้าอย่างเงี้ยเขาจะได้เลิกเหมือนหัวหน้าบอกวางโทรศัพท์ลงซะ แล้วก็เอาผ้าไหมเอาวางโทรศัพท์ลงซะ แล้ว คุณจะสะใจไม่สะใจก็ช่างแต่คุณจะต้องมีผลงานมีชิ้นงานตราบใดที่โทรศัพท์ติดมืออยู่นี่ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะหัวหน้าเห็นไหม
ไม่ได้ครับ ฟังสักชั่วโมงหนึ่งเราก็ได้ เป็นมีรายได้เสริมนะครับมีรายได้เสริม ครับ
นะคะ
อย่างตัวนั้นก็จะเป็นโขนครับท่านรองเป็นโขน
อืมโขน
นะครับลายพวกนี้เป็นเป็นลายลายที่สมาชิกผม เรียนมาครับ
โอ้
จะเป็นตัวองค์ประกอบตัวองค์ประกอบ
โอ้
อ่ารอบที่แล้วเราส่งไปกี่ตัวสิบแปดตัวนะ
ที่
แปดตัว
เอ่อ
ตัว
เอ่อท่านหัวหน้าคะ
นะคะวงกลม
แม่ผอจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าวัฒนธรรมวัฒนธรรมมันไม่ใช่อยู่ที่ปากอย่างเดียวนี่ลูกนี่คือการลงมือทำที่ยาก เห็นไหมนี่เออลายกนกเนี่ยลายกนกลายไทยเนี่ย
ครับ
งามอ่อนช้อยขนาดไหน
เพิ่น
บอสดู
ลิงเต้นอยู่นี่
อือ
ครับ
โขน
ครับ ครับ
ค่ะ
ปีนี้เราส่งไปแปดตัวครับ อ่าปักที่ตัวหนุมานก็จะเป็นลายกลมๆครับ
ค่ะ
พวกนี้จะเป็นดิ้นทองทั้งหมดครับ
ดินทอง
ครับดิ้นทอง
โอ้ นี่ เห็นไหมคะ
ตัวหนึ่งก็ตกประมาณ น่าจะ ถ้าองค์ประกอบน่าจะอยู่ประมาณสองแสนกว่า
โอ้
ตัวโขนที่เขาแสดง
ที่สะตัวโขนนะคะ ตัวโขน นี่อืม
ปักลงเลย
อืมมันต้องเรียนมันต้องอบรม
ใครสนใจอยากจะมาปักก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้
อบโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเด็กๆมาอบรมการปักเนี่ย
ครับ ครับผม
แล้วไปประมูลในงานเนี่ยลูก
ครับ
งานเอ่อ ปวช หนึ่งชิ้นปวสหนึ่งชิ้น แล้วก็เต็มไปหมดเอาไว้ให้ลูกรุ่นลูกเธอดู เข้าใจหรือยัง
ริ้วนี่ลูกไปริ้วมานี่ริ้วริ้วไปนี้ ปักเส้นเดียวเลย ปักเส้นเดียวลงแล้วก็ดึงมันจะดึงดึงขึ้นดึงลง
มันจะมีการ มันจะมีการก้าวก้าวสั้นก้าวยาว
เออ
ครับถ้าเรามาเรียนแล้วเราก็จะรู้ว่า
เห็นไหม เออ
ครับ
ก้าวสั้นก้าวยาว
ครับ
มันมีจังหวะของการก้าวก็ดูแก้มสิดูแก้มสินี่ลูกเห็นไหม
ดึงให้มันตึง
สวยมากเลย
เก็บเก็บเก็บไม่ละเอียดนี่นี่
เออ
ดึง
เห็นไหม
ขึ้นมาทีนี้นะลูก ขึ้นมา